สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันเช่นเคยกับช่อง TaweesupRibbon Art วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีทำโปรยทานดอกโบวี่ให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ ชิ้นงานตัวอย่างเกสรเราจะใช้ริบบิ้นเนื้อทรายตาระฆัง กลีบรอบนอกเราจะใช้ริบบิ้นกากเพชรใสตา ที ดับเบิลยู กลีบเขียวเราจะใช้ริบบิ้นกากเพชรทึบค่ะ ลายนี้จะใส่เหรียญที่ด้านหลังค่ะ ขอขอบคุณต้นฉบับคุณแอนที่ส่งแบบสวยๆเข้ามาค่ะ ความยาวริบบิ้นที่ใช้เกสรด้านในเราจะใช้ความยาวที่ หกสิบห้า เซนติเมตรทั้งหมด สี่เส้นตัดปลายแหลมทั้งสองด้านพับให้เส้นด้านบน ยาวห่างจากด้านล่างประมาณ สาม เซนติเมตรค่ะ กลีบรอบนอกเราจะใช้ความยาวที่ สามสิบห้า เซนติเมตรทั้งหมด แปด เส้นตัดปลายตรงด้านหนึ่งอีกด้านตัดปลายแหลมค่ะ กลีบเขียวเราจะใช้ความยาวที่ สี่สิบ เซนติเมตรทั้งหมด สอง เส้น ด้านหนึ่งตัดปลายแหลมอีกด้านตัดปลายตรงค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาเริ่มที่ฐานสี่ค่ะ นำเส้นที่ยาวกว่าไว้ด้านบนค่ะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามคล้องเส้นที่สอง เส้นที่สี่สอดลอดช่องเส้นที่หนึ่ง ล้วงปลายริบบิ้นคู่ที่สามขึ้นมาค่ะ ต่อด้วยฐานแปดค่ะ เส้นที่หนึ่งพับลงค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่สอดลอดช่องเส้นที่หนึ่ง ดึงปลายริบบิ้นให้กระชับค่ะ ต่อมาหยิบเส้นที่อยู่ทางด้านหน้าตัวเราค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สาม เราจะหยิบขึ้นมาทั้งหมดสี่เส้นค่ะ นำเส้นที่อยู่ด้านล่างมาวางระหว่างกึ่งกลางเส้นนี้กับเส้นนี้ค่ะ แล้วหยิบเส้นที่ห้าขึ้นมาทับค่ะ วางเส้นด้านล่างลง หยิบเส้นที่หกขึ้นมาทับค่ะ วางเส้นด้านล่างลง หยิบเส้นที่เจ็ดขึ้นมาทับค่ะ วางเส้นด้านล่างลง หยิบเส้นที่แปดขึ้นมาทับค่ะ ด้านบนจะเหลือทั้งหมดสี่เส้นค่ะ เราจะวางเส้นด้านล่างลงค่ะ ต่อมานำเส้นด้านล่างนำปลายมาสอดที่ช่องนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นด้านล่างนำปลายมาสอดที่ช่องเดิม ให้ปลายมาโผล่ที่ช่องถัดมาค่ะ เส้นสุดท้าย ปลายมาสอดที่ช่องเดิม ให้ปลายมาโผล่ที่ช่องถัดมาค่ะ สอดครบทั้งหมดแปดเส้นไล่ดึงให้กระชับค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ เราจะมาข้ามสามเส้น หยิบริบบิ้นเส้นไหนมาก่อนก็ได้ค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม วางหน้าเส้นที่สามค่ะ เส้นต่อมาค่ะ หนึ่ง สอง สาม วางหน้าเส้นที่สามค่ะ เราจะทำวนซ้ายค่ะ จะเหลือสามเส้น เส้นที่หกค่ะ นำปลายมาสอดที่ช่องนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ นำปลายมาสอดที่ช่องเดิม ให้ปลายมาโผล่ที่ช่องถัดมาค่ะ เส้นสุดท้ายนำปลายมาสอดที่ช่องเดิม ให้ปลายมาโผล่ที่ช่องถัดมาค่ะ ต่อมาสอดลอดผ่านสาม เราจะสอดไปที่ด้านหน้าของเส้นตัวเขาเองค่ะ สอดแบบเดียวกันให้ครบทั้งหมดแปดเส้นค่ะ สอดครบทั้งหมดแปดเส้นไล่ดึงให้กระชับค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ เราจะเริ่มจากเส้นที่อยู่ทางด้านหน้าตัวเราค่ะ พับกลีบกลับไปด้านหลังลักษณะอย่างนี้ค่ะ ให้มุมของกลีบตรงกับมุมด้านล่าง กดให้เป็นรอยค่ะ พับปลายกลับไปด้านหลังอีกหนึ่งครั้ง นำปลายมาสอดที่เส้นด้านข้าง กลีบที่สองค่ะ พับกลับไปด้านหลัง บิดปลายกลับไปด้านหลังอีกหนึ่งครั้งค่ะ นำปลายมาสอดที่เส้นด้านข้าง กลีบที่สามค่ะ เราจะทำบนขวาทำแบบเดียวกันให้ครบทั้งหมด แปด เส้นค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดครบทั้งหมด แปด เส้นไล่ดึงจัดกลีบให้เสมอกันค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ สอดผ่านสามเส้น เราจะนำปลายมาสอดที่ด้านหน้าของเส้นตัวเขาเองค่ะ สอดแบบเดียวกันให้ครบทั้งหมด แปด เส้นค่ะ สอดครบทั้งหมด แปด เส้นไล่ดึงให้กระชับค่ะ ตัดปลายส่วนที่เหลือออกเหลือปลายไว้ประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาใส่เส้นรอบนอกค่ะ สอดด้านที่ตัดปลายตรงหันกากเพชรออกด้านนอก สอดไปที่ด้านในของเส้นสีขาวค่ะ สอดแบบเดียวกันให้ครบทั้งหมด แปด เส้นค่ะ สอดครบทั้งหมด แปด เส้นพลิกกลับด้านค่ะ เราจะมาขึ้นกลีบดอกชั้นที่หนึ่งค่ะ ยกขึ้นและหมุนเป็นกรวยลักษณะอย่างนี้ค่ะ กรวยจะหันเข้าหาตัวเราค่ะ นำปลายมาสอดที่เส้นด้านข้าง สอดไปที่ด้านในของกลีบสีขาวค่ะ ดึงลงให้ชิดกับเกสรสีขาวค่ะ กลีบที่สองค่ะ หมุนกลีบให้ได้ลักษณะอย่างนี้ค่ะ นำปลายมาสอดที่กลีบสีขาวค่ะ ดึงลงให้ชิดกับกลีบสีขาวค่ะ กลีบที่สามค่ะ เราจะทำแบบเดียวกันทำวนซ้ายให้ครบทั้งหมดแปดเส้นค่ะ กลีบสุดท้ายค่ะ สอดครบทั้งหมดแปดเส้นพลิกกลับด้านค่ะ เราจะสอดเส้นด้านหน้าของตัวเขาเองค่ะ สอดผ่านสามเส้น สอดแบบเดียวกันให้ครบทั้งหมดแปดเส้นค่ะ สอดครบทั้งหมดแปดเส้นพลิกกลับด้านค่ะ ไล่ดึงจัดกลีบชั้นแรกให้เสมอกันค่ะ กลีบชั้นที่สองค่ะ พับกลับไปด้านหลัง พับให้มุมกลีบตรงกับเส้นด้านล่าง พับปลายกลับไปด้านหลังอีกหนึ่งครั้ง นำปลายมาสอดที่ด้านในเกสรสีขาวค่ะ ดึงลงให้กระชับค่ะ กลีบที่สองค่ะ พับกลับไปด้านหลัง พับปลายกลับไปด้านหลังอีกหนึ่งครั้ง นำปลายมาสอดที่ด้านในของเกสรสีขาวค่ะ กลีบที่สามค่ะ เราจะทำแบบเดียวกันทำวนขวาให้ครบทั้งหมดแปดเส้นค่ะ กลีบสุดท้ายค่ะ สอดครบทั้งหมดแปดเส้น ดึงจัดกลีบให้เสมอกันค่ะ กลีบชั้นที่สามค่ะ ยกขึ้นด้านบน หมุนกลีบให้ได้ลักษณะอย่างนี้ค่ะ วางกลีบชิดกับกลีบชั้นที่สองค่ะ ยกปลายขึ้นด้านบนอีกหนึ่งครั้ง บิดปลายกลับไปด้านหลังลักษณะอย่างนี้ค่ะ นำปลายมาสอดที่เดียวกันกับกลีบชั้นที่สอง เราจะสอดไปที่ด้านหน้าค่ะ ปลายจะมาโผล่ที่ด้านหน้าของกลีบที่เราทำค่ะ ดึงลงให้ชิดกับกลีบชั้นที่สองค่ะ จะได้กลีบดอกลักษณะอย่างนี้ค่ะ กลีบที่สองค่ะ ยกขึ้นด้านบน หมุนกลีบลงด้านล่าง วางกลีบให้ชิดกับกลีบชั้นที่สองค่ะ ยกปลายขึ้นด้านบน บิดปลายกลับไปด้านหลังลักษณะอย่างนี้ค่ะ นำปลายมาสอดที่กลีบสีขาว สอดไปที่ด้านหน้าของกลีบชั้นที่สองค่ะ กลีบที่สามค่ะ เราจะทำวนขวาทำแบบเดียวกันให้ครบทั้งหมด แปดกลีบค่ะ กลีบไหนที่สอดยากเราจะใช้ตัวช่วยใช้แหนบช่วยดันลงค่ะ กลีบสุดท้ายค่ะ สอดครบทั้งหมด แปด กลีบ ไล่ดึงจัดกลีบให้เสมอกันค่ะ กลีบชั้นที่สี่ค่ะ เอียงตัวดอกยกขึ้นด้านบนลักษณะอย่างนี้ค่ะ บิดปลายโค้งกลับมาด้านหน้า เราจะนำปลายมาสอด เราจะข้ามหนึ่งเส้นค่ะ เราจะมาสอดที่เส้นถัดมาค่ะ นิ้วโป้งกดเส้นด้านล่างลงค่ะ เพื่อปลายโผล่ลงมาได้ง่าย ดึงลงให้ชิดกับกลีบชั้นที่สามค่ะ จะได้กลีบลักษณะอย่างนี้ค่ะ กลีบที่สองค่ะ ยกขึ้นด้านบน บิดปลายโค้งกลับมาด้านหน้า เราจะข้ามหนึ่งเส้น มาสอดที่เส้นถัดมาค่ะ เราจะดึงจัดกลีบให้อยู่ที่ด้านบนของกลีบชั้นที่สามค่ะ กลีบที่สามค่ะ เราจะทำวนขวาทำแบบเดียวกันให้ครบทั้งหมด แปดกลีบค่ะ กลีบสุดท้ายค่ะ เราจะสอดไปที่ด้านในของกลีบแรกค่ะ สอดครบทั้งหมด แปด กลีบไล่ดึงจัดกลีบให้เสมอกันค่ะ กลีบเสมอกันแล้วพลิกกลับด้านค่ะ เราจะมาสอดเก็บด้านใต้ฐานดอกค่ะ ยกปลายขึ้นด้านบน นำปลายมาสอดที่เส้นด้านข้าง ดึงให้กระชับค่ะ เราจะทำแบบเดียวกัน ทำให้ครบทั้งหมด แปด เส้นค่ะ สอดครบทั้งหมด แปด เส้นตัดปลายส่วนที่เหลือค่ะ กลีบสีเขียวกลีบชั้นที่ห้าค่ะ เราจะสอดหางกากเพชรออกด้านนอก สอดลักษณะอย่างนี้ค่ะ สอดทั้งสองเส้นเราจะทำกลีบดอกพร้อมกันค่ะ เราจะเริ่มจากเส้นทางด้านฝั่งซ้ายค่ะ พับให้ได้ลักษณะอย่างนี้ค่ะ พับปลายกลับมาด้านหน้า อีกหนึ่งครั้ง หมุนกลีบให้ได้ลักษณะอย่างนี้ค่ะ นำปลายมาสอดที่ด้านหน้าของเส้นด้านข้างค่ะ ดึงจัดกลีบ เราจะไม่ดึงลงชิดกับมุมด้านล่างค่ะ จะได้กลีบลักษณะอย่างนี้ค่ะ เส้นที่เราสอดลงมาเมื่อสักครู่เราจะสอดขึ้นด้านบนค่ะ สอดที่เส้นด้านข้างค่ะ กลีบที่สองค่ะ เราจะเริ่มจากฝั่งซ้ายค่ะ บิดปลายกลับมาด้านหน้า หมุนกลีบให้ได้ลักษณะอย่างนี้ค่ะ นำปลายมาสอดที่ด้านหน้าของเส้นด้านข้างค่ะ สอดปลายขึ้นด้านบนค่ะ กลีบที่สามค่ะ เราจะทำวนขวาทำแบบเดียวกันให้ครบทั้งหมด แปดกลีบค่ะ เมื่อเราสอดมาถึงปลายที่เราเหลือไว้ เราจะสอดไปที่ด้านใต้ของปลายที่เราเหลือไว้ค่ะ กลีบสุดท้ายค่ะ สอดไปที่ด้านหน้าของปลายที่เราสอดขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ สอดปลายไปที่ด้านใต้ที่เราเหลือปลายไว้ค่ะ ตัดปลายส่วนที่เหลือออกค่ะ เสร็จเรียบร้อยตกแต่งตามชอบค่ะ ของเราใช้ดอกไม้เรซินขนาด สิบสาม มิล ตัวอย่างเราจะไม่ได้ยิงกาวร้อนนะคะ สวยทุกสีเลยค่ะ คลิปหน้าจะเป็นโปรยทานรูปแบบไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ